โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน All Star X นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว Leo 4 ดาวเนาะก็คือพัฒนาร่างไม่ได้นะครับ ก็คือเพิ่งเข้าตู้ตอนตีหนึ่ง แบบรอเห็นมานานแล้วนะครับ Leo นะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปรีวิว Leo กันเลยนะครับ ส่วนเจ้าซิงนะครับผม เดี๋ยวผมมารีวิวให้ที่หลังนะครับ อันนี้ buff 0.8 นะครับอิโต้ โอเคเดี๋ยวไปรีวิว Leo กันก่อนปะ เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเอา ฟิเลนไปด้วย โอเค let's go หนูทดลองชั้นดีครับ ตัวนี้เลย โอเคนะครับ เราก็เข้ามาในเกมไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็สำหรับเจ้าตัว Leo ก็จะเป็นของตัวอัปเดตใหม่ของเป็นอัปเดตหนึ่งนะครับ ส่วน code ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเนาะ Leo เป็นตัวตีพื้น เอ้ยผมว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ อาจจะดีมากก็ได้เนาะ ผมว่านะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาลอง Leo กันเลยดีกว่า Leo วางได้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ขั้น up 5 ขั้นเนาะ โอเค มาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า ขอดูท่า Leo หน่อย กิกกี้ราเมงมาแล้วครับ อันนี้เป็นหุ่นซ้อมเนาะ เอาวางผิดจุด มึนละ นั่งเล่นมานาน ครับ ก็จะเป็นท่า เตะบอล เตะบอลปกติ เตะบอลแบบปกติเลยอะ โอเคนะครับ ก็เป็นท่าเตะบอลเนาะ โอเค มาเราอัพกันที่ดูท่าที่2กันเลยครับ ตี ATK บรรทัดนะก็จะตีเป็นแนวตรงเนาะ อุ้ย เอา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวรีวิวตัวนี้แทน ตัวนี้แล้วกันนะครับ บรรทัดเตะ ก็เหมือนเอาแรงบอลอัดนะครับ ตัวก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมว่าผู้เล่นใหม่ก็ สุ่มได้ก็ดีนะวางได้ตั้ง4ตัวเลยนะครับ นี่แค่เวล1เนาะ ถ้าเวล10ก็น่าจะ damage เยอะกว่านี้นะครับ แก๊งนักบอลเตะบึ้ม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  รีวิว Leo มันก็จะประมาณนี้แหละครับผม โอเค ก็ ตัว Leo 4 ดาวนะครับ ก็มีประมาณนี้จริงๆ คลิปสั้นมากๆ Leo นะครับ โอเคสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ